สวัสดีค่ะ พบกับหนิงกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หนิงมีรถ TOYOTA REVO 2.4 เกียร์ออโต้ปี 2022 เป็นตัว MID PRERUNNER นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นรถกระบะยอดนิยมของคนไทย และสะดวกสบายด้วยดีไซน์ที่สวยงาม ทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ง่าย ระบบช่วงล่างและระบบความปลอดภัยที่ได้มาตรฐานสากล ดีไซน์ภายนอกนะคะที่ดูบึกบึนทันสมัย ส่วนไฟหน้านะคะจะได้เป็นไฟหน้าดีไซน์ใหม่โฉบเฉี่ยวและส่องสว่างได้ดียิ่งขึ้น ขุมพลังนะคะจากเครื่องยนต์ GD Super Power ใหม่ กำลังสูงสุดที่ 150 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันเมตร ที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องพลังกำลังและความประหยัดนั่นเองค่ะ คันนี้จะได้เป็นชุดแต่งบันไดข้างนะคะ แล้วก็จะได้เป็นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ระบบควบคุมระยะการจอดนะคะ จะได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายเลย ต่อมานะคะจะเป็นไฟหน้า LED แล้วก็จะเป็นไฟ Daytime Running นะคะ มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมโฉมใหม่นะคะ คันนี้นะคะไฟท้ายจะได้เป็นไฟ LED ตามมาด้วยเซ็นเซอร์กะระยะถอยนะคะ ให้ 4 จุดเลยมาอยู่กับกันชนท้าย ตัวนี้นะคะจะได้กล้องมองหลังด้วย 1 ตัวนะคะ กะระยะให้อีก 1 อย่างเลย เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในบ้างนะคะคันนี้ภายในจะได้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ไม่ว่าเป็นการพับกระจกการใช้กระจกขึ้นลงหรือการพับกระจกซ้ายขวานะคะ ก็คือจะได้ระบบไฟฟ้า แล้วก็เบาะก็จะได้การปรับไฟฟ้าเหมือนกัน ไม่ว่าจะเดินหน้าถอยหลังปรับขึ้นปรับลงนะคะ ก็คือจะไฟฟ้าเหมือนกัน แล้วก็มาต่อกันที่พวงมาลัยนะคะ คันนี้พวงมาลัยจะหุ้มหนังมาให้นะคะ หนังแท้จากโรงงาน แล้วก็หัวเกียร์ก็จะหุ้มหนังให้เหมือนกัน ก็คือโดยรวมภายในคันนี้จะคุมโทนด้วยโทนสีดำล้วนๆเลยนะคะ ระบบแอร์คันนี้จะยังเป็นปรับแบบแมนนวลอยู่นะคะ จะยังไม่ได้ปรับอัตโนมัติเนาะ แล้วก็ต่อลงมาก็จะได้เป็นช่องวางแก้วน้ำให้2ช่อง แล้วก็จะมีช่องกระจายไฟให้อีก2อันเหมือนกันนะคะ อย่างที่แจ้งตั้งแต่แรกนะคะ คันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้ก็จะมีโหมด Eco Mode กับ Power Mode ให้ด้วยนะคะ คันนี้จะสามารถทดได้6 สปีดเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเบาะหนังเดิมหนังแท้จากโรงงานแบบนี้เดิมๆเลยนะคะ สภาพใช้งานน้อยมาก แล้วมาดูกันที่เลขไมล์บ้างนะคะ คันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ 26,972 กิโลเท่านั้นนะคะ ถือว่าเป็นรถที่ใช้น้อยมากๆ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ว่าจะกว้างขนาดไหน เปิดมาห้องผู้โดยสารก็เหมือนกันค่ะ คือสภาพใหม่มากๆนะคะ ได้เบาะหนังทั้งคันเหมือนกันเลย เรามาต่อกันในส่วนสุดท้ายของรถยนต์กันบ้างนะคะ ก็คือห้องเครื่องนั่นเอง คันนี้นะคะจะได้เครื่องยนต์ 2.4 cc 150 แรงม้านะคะ มาพร้อมกับระบบเบรก ABS นั่นเองช่วยกระจายแรงเบรกได้นะคะ ขับขี่ปลอดภัยแน่นอน คันนี้นะคะ อุปกรณ์เสริมความปลอดภัยของเขานะคะ จะมีระบบการควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ แล้วก็จะได้ระบบป้องกันการโจรกรรมให้ แล้วก็จะได้ระบบอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยอื่น ๆ มากมาย ได้ระบบช่วยการออกตัวขณะจอดรถบนทางลาดชัน แล้วก็ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนั่นเองนะคะสำหรับการรีวิวเจ้า REVO 2.4 เกียร์ออโต้ปี 2022 คันนี้นะคะ ก็คือที่เราเอามารีวิวกันก็แค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์และออปชันของเขานะคะ มีมากมายจริง ๆ เอาเป็นว่าถ้าลูกค้าคนใดนะคะ ที่สนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักแชทหรือว่าคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ก่อนจะจบไปนะคะหนิงขอฝากช่องทางการติดต่อของกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจไว้สักนิดนะคะ กิจรุ่งโรจน์ธุรกิจสามารถค้นหาได้ทุกแพลตฟอร์มเลยถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเจ้า REVO คันนี้นะคะทักแชทหรือสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ วันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วหนิงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ